ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญตอนนี้ต้องจับตามองเลยค่ะกับชาวสวนยางนะหลังจากที่ราคายางเนี่ยพุ่งสูงแตะกิโลกรัมเกือบว่าเจ็ดสิบสองบาทนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาก็เฮค่ะซึ่งชาวสวนยางค่ะก็มองว่าเป็นโอกาสดีได้ลืมตาอาปากอีกคนหนึ่งนะหลังราคายางแผ่นดิบรมควันเนี่ยแตะเจ็ดสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะวอนรัฐบาลให้แคบแก้ปัญหาราคาปุ๋ยเนื่องจากว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนานก็เลยทำให้ผลผลิตออกหน่อยคุณภาพยางก็เลยต่ำค่ะ
อืม ครับ
บรรยากาศที่ตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาชาวเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราและก็กลุ่มสหกรณ์กองทุนสวนยางค่ะก็ต่างทยอยนำรถบรรทุกที่ว่าทุกยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควันเข้ามาขายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะหลังราคายางพาราเนี่ยพุ่งสูงค่ะซึ่งข้อมูลแหลกว่าเนี่ยก็คือสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะก็พบว่าราคายางแผ่นรมควันชั้นสามเนี่ยโยเทเจ็ดสิบสองบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีโยเทหกสิบเจ็ดบาทสามสิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะแล้วก็ราคาน้ำยางสดขายผ่านตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาก็สูงสุดอยู่ที่หกสิบหกบาทสิบห้าสตางค์ค่ะนายธาดาพรหมีผู้อำนวยการตลาดกลางยางพาราสงขลาก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยราคายางเนี่ยปรับขึ้นต่อเนื่องเลยแต่ว่าปริมาณผลผลิตเกษตรกรชาวสวนยางนำมาขายต่อวันเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะหากเทียบกับปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำยางสดยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควันสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็พบว่าหลายรายเนี่ยมีการตัดคนยางพาราเนี่ยไข่ทิ้งมั่งเพื่อนำเบี้ยเนี่ยมาใช้จ่ายในครอบครัวบางรายค่ะก็มีหลายรายนะก็ทยอยโคนค่ายไม้ยางเพื่อพยุงครอบครัวอีกทางราคาปุ๋ยเดี๋ยวแพงเหยียบพันห้าต่อกี่ต่อสอบเนี่ยเบากาว
อืม อืม ครับ
ก็เลยทำให้เกษตรกรหลายรายเนี่ยหยุดใส่ปุ๋ยไปนานผลที่ตามมาก็คือต้นยางพาราเนี่ยอ่อนแอก็พบทางโรคใบร่วงปริมาณและก็คุณภาพของยางเนี่ยก็ลดลงตามมาค่ะ
และก็พบว่านะครับในภาคใต้ตั้งแต่ตุลาคมหกหกถึงมกราคมหกเจ็ดเนี่ยฝนตกแทบทุกวันทำให้ชาวสวนยางไม่สามารถทำการเกษตรได้
อืม
โดยเหตุนี้นะครับเลยทำให้ปริมาณยางพาราที่นำมาขายลดลงเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อีกทางปัจจัยที่ทำให้ราคายางพาราสูงขึ้นส่วนหนึ่งมาจากนโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราโดยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศเลยทำให้มีความต้องการยางพาราสูงโดยเฉพาะจีนนะครับที่ต้องการยางพาราไปผลิตยางล้อรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
รวมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กลับมานะครับการใช้ถุงมือยางจึงจำเป็นนะครับทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ไล่รายทั่วโลกมีความต้องการสูงครับ
ราคายางปรับเพิ่มขึ้นก็หนึ่งก็คือมาจากนโยบายของรัฐบาล ที่เด่นชัดเลยเรื่องยางตอนนี้ให้นโยบายเด่นชัดดีมากเรื่องที่สองเลยก็คือเรื่อง ผลผลิตยางอย่างที่ผมบอก พอ supply คือผลผลิตยางน้อย สาเหตุมันเกิดมาจากหนึ่งก็คือโรคใบร่วง ใบร่วงนี่เกิดมาหลายปีแล้วแต่มารุนแรงสุดก็ปีนี้สาเหตุที่รุนแรงมากก็คือต้นยางอ่อนแอราคายางมันต่ำมาพอต่ำมาเกษตรกรใส่ปุ๋ยได้น้อยปุ๋ยราคาแพงเพิ่มขึ้นสองเท่าปีนี้ตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือน ตกสร้อยกว่าวัน ทำให้ลูกจ้างที่กรีดยางหนีหายอีกปริมาณยิ่งลดผลผลิตยิ่งลด แล้วเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถ จะ มาใส่ปุ๋ยได้ก็เนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆสาเหตุที่สามเลยก็คือผู้ใช้ยางผู้ใช้ยางมีความต้องการใช้ยางเพิ่มขึ้น อย่างที่เราเห็นอยู่ก็คือรถไฟฟ้านะครับเมื่อซีโร่โควิดถุงมือยาง ขายไม่ออกขายได้น้อยแต่พอตอนนี้กลับมาขายได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยกระตุ้นการใช้ยางมากขึ้นเราต้องสอนเกษตรกรว่าผลิตให้ตรงความต้องการของตลาดต่างหาก จะต้องปรับตัวได้ขายให้ตรงความต้องการโลก
นางอาภรณ์ นพัทลุงนะครับชาวสวนยางอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงก็เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจมากที่ราคาแผ่นยางรมควันในสูงพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้นะครับทำให้มีกำลังใจในการกรีดยางหลังจากที่ก่อนหน้าราคายางในทุกกดลงชาวสวนยางละแวกใกล้เคียงต่างพากันโค่นล้มยางนะครับเปลี่ยนไปเป็นปลูกปาล์มปลูกผลไม้แทนเนื่องจากแบกรับราคายางที่ตกต่ำไม่ไหวทั้งนี้นะครับอยากฝากถึงรัฐบาลให้แรงปรับราคาปุ๋ยเนื่องจากชาวบ้านไม่ได้ใช้ปุ๋ยบำรุงต้นมานานหลายปีส่งผลให้คุณภาพและปริมาณลดน้อยลงแต่หากต้นยางได้รับได้รับสารอาหารที่ดีนะครับถือเป็นโอกาสทองที่จะทำให้ชาวบ้านชาวสวนยางเนี่ยกลับมาลืมตาอาปากได้อีกครั้งเพราะว่าเมื่อราคาดีขึ้นผลผลิตมากขึ้นคุณภาพชีวิตของชาวสวนยางก็จะดีขึ้นครับไปฟังเสียงเลยครับ
ก็เกษตรกรเหมือนภาคดีใจอะลูกค่ะก็มีราคาดีแล้วก็เกษตรกรทั่วไปก็ดีอะค่ะ จะได้มีกำลังใจตัดกรีดกัน
อย่าง
อยากให้รัฐบาลช่วยเรื่องของปุ๋ยอะลูกจะได้ต่ำลงแล้วก็เกษตรกรจะได้ปาไปใช้แล้วก็จะได้ยางจะได้ออกอยู่ตอนนี้สี่ห้าปีแล้วเกษตรกรไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยกันเลยเพราะว่าราคาราคายางแผ่นมันต่ำใช่ไหม เออไอเอาเอาไว้กินที่บ้านก่อนใส่ปุ๋ยไม่ได้ เขาไปส่วนมากก็จะไปโค่นใช้ไอ้ปลูกปาล์มแล้วก็สวนทุเรียนนะลูก
เพราะอะไรอะคะ
เพราะเพราะว่าราคามันต่ำไง
แต่พอตอนนี้เนี่ยพอมีราคาสูงขึ้นมา
แต่ ราคาเพิ่งมาวันสองวันเองอะลูกแต่นุ่นก็โค่นไปแล้ว <laughs> ยางก็ปลูกก็เออปลาไอ้ปาล์มก็ก็ปลูกไปได้ผลแล้วลูก
ชาวบ้านในพื้นที่เขาสะท้อน
สองปีสามปีก็ได้ก็ก็ก็ได้ได้ได้มีผลิตผลแล้วลูกแต่ยางพาราเสียหกปีใช่ไหม ยาว ก็เรื่องราคาอยู่อยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบก็เกษตรกรอยู่ได้แล้วลูกต่ำกว่านี้อยู่ไม่ได้ลูก เพราะว่าราคานี้มัน ยังไงอะ รายจ่ายในครอบครัวมันเยอะอะลูก
ขณะเดียวกันค่ะนายบัญชาคงแพทย์กรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านวัดนาทวีได้เผยว่าช่วงที่ราคายางตกต่ำเนี่ยสมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่ก็นำผลผลิตจากยางพาราเนี่ยไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางภายนอกนะแต่หลังจากราคายางแพ้เนี่ยปรับสูงขึ้นสมาชิกก็หันลบมาขายภายในสหกรณ์เช่นเดิมค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยทำราคาให้สูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ทำราคาปุ๋ยเนี่ยให้ลดลงนะคะเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยรับซื้อน้ำยางสดจากสมาชิกมาแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควันในราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาทค่ะแล้วก็ต้นทุนการแปรรูปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก บาทนะคะแต่ว่าหากราคายางในต่ำกว่านี้สหกรณ์ก็จะขาดทุนค่ะในส่วนของการปันผลให้กับเกษตรกรต่อปีเนี่ยก็จะได้ลดลงเช่นกันนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ครับ
สมาชิกกลับเข้ามาขายโรงงานเยอะเลย เมื่อก่อนเขา เร่ขายข้างนอกนะ แต่ตอนนี้สมาชิกกลับมาเยอะ เรื่องราคายางนะใช่ไหม อยากให้มันขึ้นเรื่อยๆปุ๋ยก็มีส่วน ปุ๋ยปุ๋ยราคาสูงจังนี้ อยากให้ลดลงมาสักหน่อยนะราคาปุ๋ยอะไรแบบนี้
หลากหลายความคิดเห็นเลยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกนะตอนนี้เนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวสวนยางเขาสะท้อนมาว่าเป็นช่วงที่ว่าใบไม้มันร่วงเลยเบากาว
อาฤดูใบไม้ผลิ
ใช่ก็คือพอใบไม้มันร่วงเมื่อไรเนี่ยน้ำยางมันก็จะออกหน่อยแต่ว่าราคายางเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมันก็มันมันไม่มันไม่ตอบโจทย์ไง
อืม ครับ มันยังไม่มีผลสักเท่าไรกับ กับชาวบ้าน
เออ
เมื่อวานนี้เรา เราทิ้งคำถามไว้ใน TikTok ของเราเองนะครับรวมถึงมีกระแสจากทางโซเชียลเหมือนกันที่ว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยต่อให้ราคามันสูงไปขนาดไหนจะเป็นหลักร้อย
ค่ะ
ร้อยยี่ ร้อยสี่ก็ตาม แต่ว่าตอนนี้คือยางมันน้อย
ถูกต้องนั่นก็เลยเป็นเสียงว่าทำไมในช่วงที่ว่ายางดียางอะไรเนี่ยราคาถึงไม่ยอมแบบนี้มั่งแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะก็เลยอยากฝากถึงรัฐบาลในส่วนของเรื่องราคาปุ๋ยนะคะพอตอนนี้ยางที่เขาบอกเนี่ยเขาสะท้อนมาว่าในช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาปุ๋ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณพันสองพันห้าต่อสอบ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ อืมครับ
เบาเก่าที่ว่าเยอะนะถ้าหากว่าของใครเนี่ยมีไล่รายสักคิดนึงก็คือต้องมีต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเนี่ยเยอะมากๆชาวบ้านก็บางคนเนี่ยเขาเยอะพอนี้ก็คืออ๋อหยุดการใส่ปุ๋ยไปก่อน
อืม ใช่ หยุดไปก่อนเลย พอ พอรับกับต้นทุนไม่ไหว
ถูกต้องสิ่งที่ตามมาก็เลยทำให้คุณภาพของยางเปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยมันน้อยพอน้อยปุ๊บพอไปขายมันก็เลยได้น้อยตามเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลตรงตอนนี้เนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องราคาปุ๋ยทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงแล้วก็ราคายางถ้ามันเพิ่มก็ได้ให้มันเพิ่มสูงขึ้นหญ้าให้ต่ำไปว่าห้าสิบ
ครับ อืม อืม
หกสิบหรือว่าเจ็ดสิบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะได้ช่วยพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยให้ลืมตาอาปากได้อีกคนหนึ่งนั่นเองค่ะ
อ่านี่ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนชาวสวนยางในพื้นที่บ้านเราจริงๆเลยที่มาแลกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ